อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับไอ้จำนงสันลมจอย ชาแนล แล้วครับ วันนี้เราจะมาทำ คั่วแคกบนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูผักมีผักอย่างพ่องนะครับเดี๋ยวเราเอาผักมาซอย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 นะครับ อ้าวตามมาเลยครับ นี่ก็คือผักจีฝรั่งนะครับนี่นะครับผักจีฝรั่ง นี่ผักหวานบ้านนะครับผักหวานบ้าน นี่ใบผักแคนะครับใบผักแคนะครับ
ก็จะคนเอามา
นี่ก็มะเขือเปราะนะครับ มีผักละนะครับ มีถั่วนะครับ พริกแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกันก่อนนะครับเนาะเราก็จะผักมาซอยนะครับ ซอยประมาณนี้นะครับ คั่วแค ใส่นี่ คั่วแคคั่วจีฝรั่งซอยไป อ่า อ่าตอนนี้ผัก ใส่เรียบร้อยซอยเรียบร้อยแล้วครับแต่คั่วแคนะครับ หรือว่าคั่วแคกบนั่นเองนะครับ ผักหลายๆอย่างผสมสารกันครับผม เออนี่ก็กบนะครับเดี๋ยวเรามาใส่คั่วแคนะครับ หรือว่าคั่วแคกบนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้จะเริ่มตำพริก คั่วแคกบแล้วครับเริ่มลงไปแล้วครับขมิ้นลงไปก่อนนะครับ เอ่อตะไคร้ลงไปกระเทียมลงไป โขลก ใส่พริกลงไปครับมาทั้งแดงพริกเขียวพริกแดงนะครับรวมกันโขลกรวมกันครับ ใส่หอมแดงลงไปโขลกรวมกับพริกกับกระเทียม ขมิ้น ตะไคร้นะครับรวมกันหมดครับ อ้าวใส่กะปิลงไปโขลก ใส่ปลาร้าลงไปโขลก นะครับ ครบทุกอย่างนะครับตำให้ละเอียดอย่างเดียวครับ โขลกให้ละเอียดอย่างเดียว ตอนนี้พริกก็ละเอียด จะได้ที่แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำพริก มาคั่วกับน้ำมัน คั่วกับกบนะครับตามด้วยคั่วผักนะครับ กลายเป็นคั่วแคกบเลยครับวันนี้นะครับ มาตั้งครับ ติดด้วยแก๊สครับ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยครับเอาไปผัดกับพริก น้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับผัด ตามด้วยพริกแกงครับ คั่วครับเอาลงไปคั่วกับกระเทียมครับ คั่วจน มีกลิ่นหอมฉุน นะครับ คั่วจนได้ที่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กบลงไปครับ ใส่กบลงไปคั่ว เข้ากับพริกให้เข้ากันครับ ใส่ ผักลงไปคั่วครับ คั่วกับกบกับพริกเครื่องแกงครับ คือคั่วแคกบครับผม อาหารพื้นบ้าน ผักก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นผักแค ผักเผ็ดผัก หวานบ้านนะครับ ผักละหรือผักชะอมมะเขือพวงมะเขือเปราะนะครับ รวมกันไปครับ พริกลูกโดดหลายลูกครับใส่ลงไปครับ คั่ว คลุกเคล้าลงไป เมื่อเมื่อเมื่อผักได้ที่แล้วก็จะเติมน้ำลงไปครับ เติมลงไปไปคลุกคลิก ครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับใส่ผง เครื่องซุปไก่ขนอมาหนึ่งก้อนครับเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับให้กลมกล่อมครับ นี่คือเป็นผัก สมุนไพรพื้นบ้าน ทางภาคเหนือของเรานะครับนี่เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับแล้วชิมรสชาติดูครับ ชิมรสชาติดูครับ ชิมรสชาติดูรสชาติว่าแบบไหนครับ อืมพอดีครับพอดี พอดีเลย โอเคครับตอนนี้ก็ คั่วแคกบก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วย ใส่ขันโตกแล้วก็รับประทานก็ได้เลยนะครับ